ตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเชตคาคมติหาตตุนารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังทีทีปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานาคาทมุทลังนาจิตวา ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินัง อันขจังวิหารมติสาจักวาทะเกตุวาทาพิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัสสนิโต ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิพุทธังมหิทิงกุเตนะเทระพุทธเก พยันโตอิทูปเทตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสิเน จิตวานเนกวิวิธานิอุปาทวานิโตขังสุขังอภิสมยนโรสปัญโย ลุนิโกนาโถหิตายสาปปานินังปุเรตวาปารมิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยามูเลสักยานังนาทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันตุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเตสาปพุทธานังอาคาปโตวะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุจิทังธัมมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกาตวานะ ปันตาเท ปาทาทิเน
สัพพาจิวิตาทากินังเยภมันตังคทังยังยังนาเสวิตังโก เสสัญจาภิปริตยังอนาเขตังมิทัพพทังปปทา สัพพโสภินิวาเรติปริตังตังพนามาเห ทุกขปตาจนิทุกขา
พยาปตาจนิพยาสุขปตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโน
ตวตา
จาเพหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทัน
ตุภวตุสัพพ
สัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสที
ภาวันตุเต
เรียนเชิญนะครับเพื่อผู้ใดยังไม่ได้ใส่บาตร มาใส่บาตร
ก็เป็นพิธีการนะคะใส่บาตรเช้านะคะ พระใหม่นะคะทุกคน ก็ ทั้งหมด เยอะมากเลยนะยาวเลยป้ามาเกือบไม่ทันนะคะทุกคน ยังใส่เรื่อยๆยังใส่ได้เรื่อยๆนะคะ เยอะมากเยอะมาก กรุณาสำรวมด้วยค่ะสำรวมค่ะสำรวม ยังไม่สุดแถวนะคะ ก็ยัง มีการ ต่อแถวกันมาเรื่อยๆนะคะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่า แต่ก่อนเนี่ยคนจะเข้าวัดน้อยนะคะหลังๆมานี่คนเริ่มจะเข้าวัดเพราะว่า มันก็เรียกว่าเราคือสายบุญแล้วก็มีการ มันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นการ เริ่ม กิจกรรมดีๆในการที่จะนำ มา เขาเรียกว่าอะไรแม่ๆนะเข้าวัดเข้าวา จริงๆท่านก็แบบว่าอาจจะไม่มีเวลาหรือจะ ทางวัดก็จะไม่ค่อยมีพิธีการเพราะว่าวัดก็คือจะเหมือนกับว่าปล่อย เขาเรียกว่าปล่อยปล่อยให้แบบ เออคือมันเงียบมานานอะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนจนแม่ราตรีนะคะแล้วก็ เป็น ผู้มาบูรณะนะคะแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เป็นที่เป็นสายบุญนะคะก็ได้เข้ามาในวัดนี้แล้วก็ชาวบ้านก็ได้มีการคล้ายๆกับ เริ่มใหม่เริ่มใหม่นะคะเข้าวัดกันมากขึ้น หลังจากที่เรามาทำกิจกรรมที่วัดนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ผลตอนนี้ก็ รู้สึกดีมากๆเลยวันนี้ป้ามาจาก จำปาดงนะคะมาถึงก็ชาวบ้านนี่เยอะมากเยอะกว่าปกติเลย นะคะทุกคน ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะนะคะ นี่แม่ๆมาใส่บาตรกันเยอะเลยค่ะทุกคน เป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะวันนี้ที่ รู้สึก สดชื่นและอิ่มมากวันนี้ นี่นะคะแม่ๆมาตักบาตรกัน คือ เป็นความรู้สึกที่ อยากจะบอกว่ารู้สึก ดีมากๆเลยค่ะทุกคนเหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ เอ่อ ได้ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ มาเรื่อยๆนะคะทีละเล็กทีละน้อยบางวัดเนี่ยไม่มีอ่า คือคนเข้าวัดก็จะน้อย แต่ตรงที่วัดเดือก็เหมือนกันนะคะซึ่งแรกๆนี่ไม่มี คือเริ่ม คือภาพที่เราเห็นคือมันมีความเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ วัดที่บ้านเดือมีทั้งหมดสามวัดนะคะวัดนี้จริงๆจะเป็นแบบวัดที่ปล่อยปล่อยมาช่วงระยะเวลาหนึ่งจน แม่ราตรีแล้วก็ทีม ยูทูบเบอร์นะได้ได้เข้ามาก็ มันมีความเปลี่ยนแปลงและหลายๆคนก็บอกขอบคุณมากๆเลยที่ได้เข้ามาที่วัดนี้มัน เขาเรียกว่าเงียบเหงามานานนะทุกคน ก็เริ่มมีการ บูรณะโบสถ์แล้วก็ ศาลานะคะต่างๆแล้วก็ภายในบริเวณวัดมาก มากมายบอกตรงๆเลยว่าเรารู้สึกดีมากๆนะคะ ชาวบ้านก็มีความประทับใจแล้วก็ รู้สึกว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีแหละทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงคือความปลื้มนะของ ทีมยูทูบเบอร์ ที่เราทำสิ่งดีๆให้กับ สังคมเป็นส่วนเล็กๆค่ะทุกคนอ่าใครมองไม่เห็นเราเห็นค่ะเรารู้สึกว่า วันเนี้ยแม่ๆมาที่วัดกันเยอะมาก ใส่บาตรป่านนี้ยังไม่หมดเลยค่ะทุกคน เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวก็ยังมีแม่ๆมา ใส่บาตรเรื่อยๆตักบาตรเรื่อยๆนะคะทุกคนก็แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน อันนี้ก็ อ่ะ นี่คือพระใหม่นะคะพระใหม่ อันนี้เก่าแล้ว โอเคค่ะทุกคน เป็นการ อ่าตักบาตรนะคะเป็นการบิณฑบาตตักบาตรเนาะพระใหม่วันแรกนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ